สบายดีมื้อนี้น้องเมสิพามาหูจากเซลลคนไม่คล่องน้องเมเนาะนั่นก็คือเศร้าลาวคนนี้นี่เองน้องมีชิค้อเคสนี้แบบลาวปนไทยเดอ้อสบายดีส้ายน้ำอ่ามื้อนี้เป็นเซลลค่ายครั้งแรกครั้งทำอิดอ่าที่เข้บามาเป็นภาษาไทยยังเนาะอ่าเป็นเซลลขายครั้งแรกครั้งทำอิดอยู่ที่ยาอ่าปากเซแขกกำปั้งที่ร้านดูเหม็ดค่ะ ลายรถมือสองค่ะมือสองเหมือนเหมือนมือหนึ่งเลยนะสวยมากเลยค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะเป็นครั้งแรกครั้งทำอินสายน้ำที่มาขายรถอ่าู่ที่อ่าร้านดูเมทค่ะสวยมากค่ะโปรฝากเงินับเราด้วยนะถ้าใครได้มาที่ป่าประเทศลาวเพื่อนบ้านที่ดูแสนจะมามาแวะมาชมด้วยนะค่่ะสวยหรูมากค่ะ เองค่ะ่อนได้่อนได้เอาไปใช้กันแค่แค่เงินแค่อสัมบนโนคัวมาจำไว้แล้วก็เอารถไปซ้ายเลยค่ะ่อนได้สุดยอดเลยค่ะดีมากๆค่ะถ้าใครมาที่ประเทศเราก็มามาเที่ยวเอารถนี้ไปเช่าไปเที่ยวเลยก็ได้เดี๋ยวจะขับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้วยค่ะแหมใจดีจังเลยดีมากค่ะเพราะเป็นครั้งแรกที่ ยน,นิอมเมค่ะจะขอฝักน,นัำปลาเด้วยนะค่ะ่ายเมือซ่องทานดูเม็ดคลังไรครังขับอิดอตื่นเต้นดีใจเลิศดงามไายมือมือซ่องสำกับมวลหนึ่งม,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 มีมีทุกแบบคู่ไม่เลือกอันนี้เลือดอน,นิออนนอนน้วงามราคาทุกๆเป็นกันเองคอนไดแค่แค่เอาเพื่อนมาจำแค่มือเดียวอาคืนสมนุนทัวมาเอาไปขี่ได้เลยค่ะถ้าเพื่อนอ่า เพื่อนบ้านจากประเทศไทยมาที่ลาวก็มาเที่ยวมาส่งได้มามาเศร้าได้นะเอาไปเที่ยวได้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารลาวแซ่บถ้าให้ที่มาเอารถนี้มีข้าแทมแทมไร่อย่างแถมยังเดาโปรโมชั่นเอาว่ามาเลยมีโปรโมชั่นมีที่บาแทมน้ามันโบหรือบาปีนึงเร็จปีหกเดือนแทบจะคั่งกันใดเดี๋ยวเราจะคั่งกันอย่างสดอยู่เง้ยอี ก็ฟังเลยพ่อเกิดพอเป็นเซลลไข่ขั้งแรกทำอิตียูฮานดูเมทียูปั๊กสีเนาะคันท่า่าไข่เคยสํานัดทีว่าเคยเป็นเซลลไข่เลยทีเก่งหรือว่าจังได้กยาก็แนะนําให้เดทคันทาว่าแนะนําทีผิดพลาดยังกาข่อคอมเมนต์มาลักษณตักเตือนให้ฮูเด้อก็ฟังเลยพ่อเกิดบอกว่าจุดเด่นนิดนึงเนาะพอเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำอิตี่า บันแรไปเห็นค่าเซลลแต่ว่ามาลงตัวจริงเลยค่าตัวจริงเลยเนาะเนือแม่มาลงค่าตัวจริงเนาะแล้วก็ไอ้ยาเพิ่นกับยังบ่เคยออกกองเนาะก็เป็นแบบเคลื่อนๆๆในอายกองไดหนึ่งแดเนาะนี่เป็นกำลังใจให้น้องไส้นำเดินเด้อมาเซฟกับเาเดเด้อเรา่ะพาไปเทียวเซฟพาไปเซฟสตอปปิ้งเนาะนี่อ่ะน้องเม่ซีมาเพยเนาะมาเพยมาคู่นี้แมนไพ่เนาะ ผู้นี้ก็คือเอื้อไอคงน้องเมย์เ,เองเนาะซือว่าน้องใส่น้านั่นเองเนาะวันนี้ได้มาลงมือลงไม้ลงมือแบบว่าค่ายรถเองเนาะอ้าวเบ้าต่อวันนี้เนาะราคาเป็นกันเองง่ายๆสบายกระเป๋า,าสบายกระเป๋านอกมันต้องคิดได้แค่เอาเงินมาแค่มือเดียวจับมัดจับตูมชนตูน เอาไปขีได้เลยคอนได้ท่ายคอนกับค,นบคอ,น,อน,น,นข้าวโมยคอน่อา,าได้ส่งยาได้โทางเหาค่ายข้าดราคาถูกหมดเลยแก่เนาะได้มาแล้วก็มาเแบนบมาสมเด้อมาเบิม้งยิงเลยเพราะว่าตุ้จริงกันจานกันจางามมี่คุมลูกคุมแหกค้องหลุดเนาะเพราะว่าเรื่นี้มีเส้นใจมาซ้ำตัอนปอีกอ่าเอาเต็มที่เซลไม่เนาะเต็มที่เนาะมาแต่ทางเนื้อเด้อเซลให้พูดวิธีการค่ายเลย กข้อแนะนําให้เด้อเนี่ยให้ฮู้เรื่องลดไลค์กับคอมเมนต์บอกเลยเนาะเอื้อแนะนำหลอดสิไปอาร์คอมเมนเดอร์วะถามผู้ชมว่ายังเดาะพอน,น้องเมย์เดอเบาเรื่องยูทูบให้เอื้อฟังแล้วเนาะเอื้อพูนมาแต่ไก่นี่มาแต่ล่วงขาบางเลยมาแต่เนื้อเด้อนี่ใส่สุดลาวเนาะแหมสนุสกได้ยังเด้อเพราะว่า,วาเอื้อแนะนผู้นี้จะเป็นคนเฟรนลี่แบบว่าคนแบบว่า,วา ง่ายๆกันเองกันเองคนตลกแฮ่หาเนาะสดเด้อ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 เออเมีนที่สำคัญคนโสดเด้ือนอะยังโสดอยู่เนาะโซดโซดจิ้งจริ้งอ่ะไพ่ว่าเออน้องเมย์ผู้นี้เป็นได้งามอยู่บเป็นเซลค่ายได้อยู่บเน้องโมนี้เนอร์เลิวันต้องได้แนะนำเพิ่มเติมยังบอสิคอมเมนต์บอกได้เลยเนาะเดี๋ยวพวกเราไปอ่านคอมเมนต์เด้อ ถ้าผูดด้ใดมากเบิ่งเอื้อนานำสีกับคอมเมนต์บอกใดอีกเพื่อน้องเมยชีแิแปว่าน้องเม์เฮ็ดย่งสีน้องเมทไไปไส่น้องเม์ก็ส,เกสิเอาเอื้อยไปนำเนาะได้ออกชิปนำกันว่าจะเป็นเฮ็ดอาหารหรือว่าไปตำส้มยูไฮยูนาหรือว่าได้ไปเที่ยวไส่เนากะกะจะได้เห็นเอื้อยนำเนะาะจะได้เห็นเอื้อนานน้ำถ้าผู้ใดมากเบิ่งเอื้อนานำเนาะคอมเมนต์มาเลยเด้อเ <c oughs> มื่อโตไปย่างออมคนตัวหว <c oughs> นึ่งให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งทางไหนเบิ่งทางไหนคนอีกเนาะว่ามีรถย่งเดนเนาะ อะไรนี่ยแล้วก็ย่างลูกเด้อเลยอันนี้วิกโก้เนาะวิโก้แซมนี่เด้ออันนี้เป็นรีโวเนาะนี่ในกาวิโก้แซมสีขาวเลยถัดไปด้วยรีโวสีดำเลยเข้าไปมาประเทศลาบาจะเป็นเอาเรือมากอได้เพาเายดให้ บริกโรท่านรับไซบริการแล้วเนาะนะเป็นห่วงเนาะนี่รีโวซีปวนเท้าพาเนี่ยพาไปเที่ยวอีกใจดีแท้นะปลาหนังโขงปลาหนังโขงธรรมชาติอืมเราไปกินปลาลําค้องเนาะไปแล้วด้วยโฟร์จูเนอร์ตัวนี้แล้วกับโฟร์จูเนอร์ออร์นิวเนาะตามด้วยมาสเต็งนี่ เงาคือคนเลยนนเนาะอ่าเดี๋ยวเฮียเข้าบังดันไหนอีกเนาะนี่เฮาน้อมิจะอยู่ซ่องฟังเด้อฟังนี้กับฟังนั้นเด้อเนาะบ่มืดแจงนี่ในกะลีโวนนะโบบนเออานาะพวกกระบะนีิร่ารเด้อทรงหย่ำฟุ่นเขาจะนิยมใส่ประเภทกระบะกับประเภทรุ่นสูงเนาะอาจะบอดได้คอยใส่รถเก่งเด้อถ้าว่าวิดฟุ่นปึ๊บรถเก่งก็จะลายเนาะนี่ ่านี่เสินเสื้อก็เจ้ากระประจำอยู่ฮานเฮาเลยเนาะมาทุกมือเนาะสบายดีสบายดีเด้อสบายดียดอ่ะซื้อยังเด่นิซิอจอยไอจอยเนาะอันนี้ซื้อยั่างไอโมดเนาะแต่อันนี้ก็กระเจ้ากระแมนสินเสือ้อยู่ในฮาร์ทำเองเนาะนี่อ่ะเออฉันน้ำยางรัวงานนี้มันต้องมีดังแบบอ่าจัดไป อาจัดไปนี่เนาะเปิดทาำผู้สมยศครูวัตรละมือน้องเมย์เฮดเวียดไม่ยังเนาะครอบครัวน้องเมย์ไปจะได้จะได้ฮูจักกัดไล่ขึ้นเด้อฟาติดตามน้องเมย์ต่อไปเนาะวัตรละมือน้องเมย์เฮดยังเดย์ยู่กับไพ่เดย์เนาะเข้าเป็นน้องเมย์ครั้งแรกกระคออ่ขี้ดื้อนิดนึงเนาะขี้ดื้อนิดนึงเลยปะฮูบอกที้ดื้อขี้ดื้อแปลว่าซนซนนิดหน่อย อ่าคุณบรรเลงยางแบบนั่นต่อบาหนิอ่ะพิสเซ่นเตอร์เพิ่นได้มาทัานทีนนะคะจัดการให้เพิ่นยางหลวๆมืัอนี้นี่ป้ายมาหน่มือนี้เป็นเซลมาเป็นเซลล์ค่ายครั้งแรกต่อไปจะเป็นเจ้าของฮานเด้ออ่าต่อไปจะเป็นเจ้าของฮานเด้อเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เป็นเซลล์ก่อนนี่มาุกๆนนึงเนะ แมนเออหน่องเมย์เป็นคนตลกเด้อแบบว่าคนมักมักเห็นะคนยิ้มคนหัวนะเ,าเน,นเาะไอไ้ไรพวกนี้นะเออหน้องเมย์อีกผู้นึงเนาะเรายังเรายังบล็อกมาเธออยู่ในห้องเนาะโอ้ yes. oh, ลูกค้าเนาะสบายดีสบายดีเจ้ามาเอารถบมอแล้วมาเอารถเอารถกับบล็อกรอเออลูกค้ากับกลลบล็กกบอกรอไปนี่เอา้ามาเอารถยังไงหมอสดบอเลอร์พอน สุดบ่ใจกวนเท่าได้บุคลากรมีสุดยอดเลยเอ้ถ้าใจมึงมินีิบ่โดยอ่าอนังมินิสุดพอนใดเด้อเนาะของแรมเังไดดยังกระโบกมาเลยเชีอางัวเอาควายเชีอาแบสเชียวทะลมตู้เย็นยังกระโบกมาเนาะแชมให้หมดเนาะใจดีใจปั๊มพิเศษค่ายกระใดเด้อเอ้าแชมผู้นี้พร้อมเนาะสุดอยู่เนาะแมผู้นี้พร้อมเนาะพระเจ้ากระโบกมาเนาะนี่นี่ อ่ะอันนี้เซลเซลน้องเมเดินนี่เดินนี่อ่ะซื้อยังเดย์จะซื้อยังซื้อเอ็มซื้อเอ็มเนาะเป็นเซลนี่เนาะอ่ะเมื่อเดือนพิษภ์ได้ห้าขันซ้อนเนาะสบายดีซื้อยังเดย์ซื้อจริงซื้อจริงเนาะซาจริงงามบ่อโซดบ่อโซดอันนี้โซดบ่ออันนี้โซดบ่อทีห้าทียูอ่ะซาบันสีในี่ยฮันเนาะนี่เออ หน้าตาของใส่อาลูกค้าเนาะแย่งผู้สาวไปก่อนเดอ้อไปทำให้พาเาบิ่งฝั่งนี้เนาะเะนี่น่าจะเป็นเอื้อยอันนี้ก็จะเป็นรถทีย่เหมือนเนาะอันนี้กับขันนี้เด้อเน่ก็ภาพรอยกไดถ้าซื้อกับค่ายให้เนาะค่ายเดอ้อนี่ ปอเป้ตัวนี้กนะับค่ายเนาะตัวนี้เป็นเล็กซัดแล้วตัวนี้เป็นเลงกุซอร์เนาะอ่าข้าวดำเลย้องครูกันมาดาเลยฟังนี้เนาะอายุห้าน,น้องเมย์จะมีทั้งสร้างอะไรแล้วก็บบอลเฮดไม้เนาะแล้วก็บบอลอัดซีแล้วก็บบ,นะลบ,บอลเฮดซี่บบนเนาะครบเลยมาบนเดียวจบเลย คนเราที่ไปเฮ็ดเวียอยู่ต่างประเทศกันหลายเนาะจีาก็จะเอาไปห้างเลยต่างประเทศแบบอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไทยเย่างสิก็จะมาซื้อรถอีพีเนาะรถนี้มาใม่มาแฮงยังก็ทันได้ล้างเธอเด้ออ่าตอนนี้ได้มาใม่มาแฮงมาวอดมูบาทแมนซวงยังยังฝนเนาะก็ต้องแบบวอดมูบาทนี้ยังก็ได้ล้างกันเถอะมาใหม่พันเดล้างเฮ้ยนี่แนี่อันนี้กระายเนาะายมาทุกอย่างอยู่ฮานินเนี่ยแฮมเมอร์นี้นะ เนี่ยดินมีไล่ราคาเด้อโดยแต่ตอนตัวสู้ยังจะมีนะอซอนี่ได้ค่ายดีเด้อโซนนี้นะรถห่อจนแบบวา่าจนว่างเบาๆราคาเบาแ<า>มนเริ่มต้นซ้ำเส้นปลายเนาะรถห่อนะค่ายซ้ำเส้นปลายสี่เส้นปลายห้าเส้นปลายหกเส้นปลายจนก,นออกลัวแบบว่าหอดรานปลายซ่องรานก็มีเนาะก็กำมีทางพิโนงันเออ ดูที่ประเทศไทยมายถ้ามาเป็นทีมก็อายและชาวคริสต์ตูนหรือจะได้นอกกันถ้ามามามาได้มาเอาเป็นคีิรต์ตูแปลว่าขับข่วนซีอะไก็ได้เนาะได้ไล่คนเนาะในรถตู้ก็มีกระบ,บะตัวตำตัวสูงก็มีเนาะแซมบบแซมก็มีกระเทยหรือว่าตัวคู่ยังก็มีเนาะในีอร์ยังก็มีเด้อมักรถด,ดุนได้สมารทานได้เลยเนาะแบบว่าบัท่าเป็นห่วงเลยว่าเขาสิบบุมีรถให้เนาะบอกว่าภาวหาห่าวบุตรไม่มีแต่ซัมนี่เนาะ เพราะว่าอันนี้มันยูบักเซ่เนะะาะล้วก็เขามียูเวียงในเดอ้อนี่อ่าสมมติว่ามาเบิ้งยูบักเซ่โบมีสิหรือว่าลูกค้าทางเนื้อพูนยักเบิง้งยูเวียงก็ได้เนาะเบิง้งยูเวียงก็ได้ถ้าลูกค้าทางไตยักเบิ้งยูไต่กลับมาได้เนาะในปักเซ่เนาะอ่าอันนี้มีผ่าเบิ้งนิดนึงเนาะนี่อันนี้กำลัง เห็บบนอะไรเนะาะบนนี้มับนบนประยบเออปลาดับหยุ่นเดอทราผู้สมวันนี้เนาะเดชเราซ่อมไปทางในได้ทางนอกเลยนะ <c oughs> เนาะอย่างในคุณเดอเนาะซื้อเครื่องมาเต็มนี่เนาะแล้วก็เดชได้ลูกค้าเมื่อกี้เนาะซื้อเครื่องมาเต็มนี่แล้วก็เวลาลูกค้าอีเปียนกันซาปัดน้ำปนนะ่ะไฟตาโนนี่นั่น,นเซ็กแอร์ระบบไฟยังไงเข้ามาได้เลยเนะาะมันนี้เดชทำมีซางเนาะ อันนี้สบายดีลดอายบอซื้อมือนีบอสดหรือพ่อนไหนสดบอโอ้นี่จะคล้องเพื่นผู้นี้เด้อนี่เอางสง้างค่ะเนาะสบายดีเดี๋ยวก่อนอายจัดไปเนาะไปมาเนี่ย ่ไปเมื่อยบ่เมื่อยบ่บ่เมื่อยเพราะว่ะพอเป็นเซลลครั้งแรกเนาะเมื่อยบ่ได้แล้วก็ท่าเมื่อยนี่นนั้นไหลอกเลยไหลอกเลยเนาะตัดเงินเดือนเลยเนาะเมื่อยบ่ได้ยางมืดมือเดิมมันนี่เด้อเดี๋ยวว่าก่อนจะไปกับสายน้ำขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะถ้าใครที่เคยประสบการณ์ที่เคยเป็นเซลล์ขายหรือหรือไม่ไม่เคยเป็นก็ได้แต่แต่รู้ด้าที่ ยาวิธีการขายลึยังไงก,ก็แนะนำด้วยนะ<อ>ถ้าจะนำทิดอะไรอ่อะ,อะไรไม่ด<อ>ีก็ควรรู้รักอาใคดีนะอโอเคเนาะพี่สนามบอกว่าถ้าใคร มีความรู้ด้านรถยนต์สามารถบอกพี่เขาได้คอมเมนต์บอกได้พี่เขาจะไปอ่านคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าถ้าเขาพูดผิดประการใดอะไรวันนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยถ้าชอบพี่ใส่น้ําก็บอกน้องมีได้เด้อน้องมีกระชีบเอาออกคลิปตลอดอยู่ดอกเด้ออ่ะไม่บายท่านผู้ชมแน่บาย,บาย เป็นถัง,งเพชรกันเลยเนาะเพชรซื้อค่าลดมาหนึ่งมต้อถูกสนิทสุดยอด